มาบอกดวงเช้าวันศุกร์ค่ะ จากวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2566 หรือว่า 2023 นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับชาววันศุกร์ใน 5 วันนี้ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม มิใช่ดวงส่วนตัว แม่หมอจะบอกใน 5 วันนะคะ แล้วก็ทุกๆ 5 วันจะมาบอกดวง เริ่มจากวันที่ 11 คุณได้ไพ่4ถ้วย วันนี้ทั้งวันคุณรู้สึกเบื่อหน่ายทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจคุณเลย เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหงุดหงิด อาจจะบางช่วงนี้เนาะ ก็อากาศร้อนก็เป็นเพราะอากาศร้อนก็ได้ค่ะ ดูคุณจะเคร่งเครียด เหมือนทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คุณหวังไว้ เป็นช่วงที่ภาวะอารมณ์หงุดหงิด ไม่ว่าเรื่องอะไรในวันนี้คุณดูไม่สบอารมณ์ ก็ทำใจเย็นๆนะคะ ถ้าทุกอย่าง มันเป็นเหมือน ที่เราต้องการ มันก็คงไม่ใช่โลกใบนี้ค่ะ มองโลกตามความเป็นจริง ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ได้บ้าง เสียบ้าง ก็แค่วันหนึ่ง ที่เราเบื่อ ลองเบื่อสักวันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> คือแม่หมอก็ไม่รู้จะบอกยังไง แต่วันนี้ทั้งวันเช้าวันศุกร์คุณหงุดหงิดแน่นอนค่ะ <laughs> มาถึงวันที่ 12 คุณได้ไพ่3เหรียญ รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยวันนี้ ทำอะไรก็ราบรื่น รู้สึกง่ายแล้วก็รู้สึกดีค่ะ อารมณ์คุณก็เปลี่ยน วันนี้ อะไรอะไรก็ดีไปหมดสำหรับคุณนะคะ บางคนก็ได้ของขวัญของฝาก ได้ สิ่งที่คุณพอใจนะคะ วันที่ 13 ค่ะ มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหา ทำให้คุณต้องคิดสักหน่อย ไตร่ตรอง คิดรอบคอบ ทั้งสองฝ่าย จะต้องให้ความยุติธรรม เท่ากัน คุณจะต้องไม่ลำเอียง ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ วันนี้ถ้าคุณใช้หลักยุติธรรมนะคะ ผลของการตัดสินแก้ไขปัญหา ก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลในอนาคต เพราะว่าถูกต้องแล้วณวันนี้ บางคนก็อาจจะทำเอกสารสัญญาไว้เป็นข้อตกลงเป็นหลักฐาน มาถึงวันที่ 14 เมษายน ดูจะวุ่นวายนะคะไพ่ห้าไม้เท้า การงานต่างๆไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ ฉุกละหุกวุ่นวาย โน่นก็ไม่เสร็จ นี่ก็ยังไม่เสร็จ มันเป็นช่วง วุ่นวาย ไม่ลงตัว หรือว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น เป็นความขัดแย้งภายในใจหรือว่าในงาน มันไม่เสร็จสิ้น มันมีความยุ่งยาก มันมีความวุ่นวายตลอดทั้งวันอย่างนี้นะคะ มาถึงวันที่ 15 เมษายน ชาววันศุกร์ การเงินทั้งวันจ่ายรับมาจ่ายไป รับมาจ่ายไป แต่ก็สามารถผ่านไปได้ ถ้าคุณมีปัญหาด้านการเงินแก้ไขได้นะคะ นี่คือพลังงานโดยรวมของชาววันศุกร์ใน 5 วันนี้ แม่หมอนำมาบอก ก็ขอขอบคุณสำหรับ ทุกการติดตามที่เข้ามาชมช่องแม่หมอนะคะ ขอบคุณผู้เข้ามาใหม่ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ